เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น 25 มิถุนายน 2567 เก็งกำไร เจ๊ชะเอม เคลมหุ้นวันนี้ นักเก็งกำไร ยังคงซื้อขาย เน้นสั้นถึงสั้นที่สุด กำไรก็รีบคว้าไว้ก่อน ทำรอบเล่นรอบกันไป ตามสูตรของแต่ละคน ท่ามกลาง ปัจจัยลบใหม่ ยังไม่เกิดขึ้น ชีวิตแฟนคลับอาจดูบ้า แต่ก็รู้จักคุณค่าของความรักนะ YGG ฟื้น เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น เห็นราคาหุ้น YGG ฟื้นตัวต่อเนื่อง วันนี้ วันที่ 2 วันนี้ ต้องติดตามกันต่อไป ตราบใดที่ยังมีมาม่าก็ยังทำให้ชีวิตข้าอยู่รอด CFARM ไก่ขัน ว้าว หุ้นไก่ CFARM ขันแล้ว ทะลุ1บาท30 สตางค์ยืนปิด วันนี้ที่1บาท32 สตางค์ขณะที่ราคาจองที่1บาท35 สตางค์จับตาแรงเก็งกำไรต่อ ถ้าอยู่ๆหายไปโปรดรู้ไว้ว่าเราเงินหมด โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com